สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาถึงบทที่ 7 นะ บทที่ 7 คือ อันนี้คือเราเรียนมาหลายๆบทแล้วเราเริ่มจะโอเค เริ่มจะพูดได้นิดหน่อยแล้ว ตอนนี้คือจะต้องไปซื้อของนะการซื้อของ การจับจ่ายซื้อของนู่นนี่นั่นนะ มันก็เป็นสิ่งจำเป็นนะ ถ้าเรากล้าพูดบางทีเราไปฝึกกับคนข้างนอกว่าเขาเข้าใจหรือเปล่านะ ดังนั้นถ้าเรารู้คำศัพท์เกี่ยวกับการซื้อของนู่นนี่นั่น ก็จะเป็นประโยชน์กับเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือ SFI นะครับเพื่อนๆขาคือในจะเน้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำศัพท์นะครับศัพท์ที่เจอที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ส่วนในเรื่องของการออกเสียงนู่นนั่นเพื่อนๆต้องไปฝึกต้องเพื่อนต้องไปหาฟังหานู่นนี่นั่นในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะในเรื่องของการออกเสียงนะ แต่นั่นคือเอามาเป็นเพื่อเป็นแนวทางว่าควรจะ คำนี้คือเจอบ่อยคำนี้คือน่าจะจำนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนๆขาเนาะ บทที่ 7 att handla นะคือการซื้อของการจับจ่ายซื้อของนู่นนี่นั่นนะก็คือจุดประสงค์ก็คือเกี่ยวกับ เขาเรียกมีถามตอบเกี่ยวกับราคานู่นนี่นั่นนะแล้วก็คำศัพท์พื้นฐานเกี่ยวกับเสื้อผ้าสีต่างๆ หรือว่าขนาดเนาะเข้าใจหน่วยเงินนะนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาอันดับแรกคือเราต้องรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการใช้เงินนะการใช้เงินกันก่อนนะครับเพื่อนขาอันดับแรกคือ pengar pengar ก็คือเงินนะ pengar เงิน mynt mynt ก็คือเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญเหมือนเหรียญบาทไทยอันนี้คือเป็นเหรียญเองเขาเรียกว่า mynt ถ้าเป็น sedlar sedlar คือเป็นแบงค์นะธนบัตรนั่นเองนะเป็นแบงค์เขาเรียกว่า sedlar Kontanter kontanter ก็คือเงินสดนะคะ kort kort หรือว่า kort หรือว่าบัตรนะเป็นบัตรที่เราไปจ่ายบัตรเครดิตบัตรเดบิตนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะ Kvitto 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 ก็คือใบเสร็จนะใบเสร็จ Pris pris ก็คือราคา Billig billig ก็คือถูกราคาถูก Dyr dyr ก็คือแพง Rea rea คือลดราคาป้ายแดงนั่นเองเนาะ Att köpa อันนี้ köpa คือการซื้อของนะซื้อของ köpa Sälja att sälja ก็คือขายนะขายของ อันนี้เป็นคำกริยาเนาะเอาเรามาดูเป็นคำถามและก็เป็นประโยคกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะเอาคำถามเนาะถ้าเราจะถามว่าราคาเท่าไหร่ล่ะสิ่งนี้ราคาเท่าไหร่เราก็ถามว่า Vad kostar det Vad kostar det คืออันนี้สิ่งเนี้ย ราคาเท่าไหร่ Vad kostar เนี่ยคือ kostar นี่คือราคานะ Vad คืออะไรหรือว่าเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเนาะ ถ้าจะตอบก็คือคนบางทีถ้าคนขายก็ตอบ det kostar จุดจุดจุด kronor det kostar จุดจุดจุด kronor คือมันราคา โครนนู่นนี่นั่นเนาะ และถ้าเราจะถามมาว่า คุณมีจุดจุดนี่ไหมก็คือ har ni จุดจุดจุดก็คือสิ่งที่เราถามเราก็ใส่ไปนะก็คือคำอะไร har ni äpple har ni klänning นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะเพื่อนขานี่คือ har ni คือคุณมีจุดนี่ไหม Jag vill köpa จุดจุดจุดคือฉันต้องการซื้อเราต้องการซื้ออะไรเราก็ใส่ไปเนาะ Kan jag betala med kort Kan jag betala med kort med kort หรือว่า kort นะก็คือ ฉันสามารถจะจ่ายด้วยบัตรได้ไหม อันนี้คือ jag vill betala kontant jag vill betala kontant คือฉันต้องการจะจ่ายเงินสดนะสวีเดนส่วนใหญ่ก็จะจ่าย kort นะ kort หรือว่า kort kort นะ kort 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 ออกเสียงยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆขานะคะนี่นะครับเป็นประโยคที่เราจะต้องคุ้นหูแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนะ โอเคเรามาต่อในส่วนของสิ่งของต่างๆในร้านค้าหรือว่าของใช้ทั่วไปนะว่าเป็นคำศัพท์นะ mat ก็คืออาหาร bröd bröd ก็คือขนมปัง bröd mjölk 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 คือนม frukt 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 ก็คือผลไม้ออกเสียงยากทั้งหมดเลย tvål tvål คือสบู่มีแต่คำออกเสียงยากตั้งแต่คำขนมปังอันนี้ออกเสียงยากหมดเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันความผู้ ความผู้ก็คือแชมพู เรื่องการออกเสียงไปฝึกกันเอาเองนะครับเพื่อนๆขา ออกเสียงยากหมดเลยแต่ว่า tandkräm ก็คือยาสีฟัน Mobil ก็คือโทรศัพท์นะครับเพื่อนขา เอาแล้วคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าล่ะเสื้อผ้าเขาเรียกว่า kläder นะ kläder เสื้อผ้าเนาะ Tröja คือเสื้อแขนยาวเนาะ tröja เสื้อแขนยาว Skjorta skjorta ก็คือเสื้อเชิ้ต Byxor ก็คือกางเกง Jacka ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตเนาะ Kjol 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 อันนี้ออกเสียงยากนะ kjol คือกระโปรง Klänning คือเป็นเดรสชุดเดรส Skor ก็คือรองเท้า Strumpor ก็คือถุงเท้านะคะ อ้าวเราเรียนรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าไปแล้วเราต้องผ่านมาได้คือสีเนาะสีต่างๆนะครับเพื่อนๆขาสีต่างๆนะ färger färger คือสีต่างๆเนาะ Röd ก็คือสีแดง Blå ก็คือสีน้ำเงิน Grön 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 ก็คือสีเขียว Svart svart ก็คือสีดำ Vit vit ก็คือสีขาว Gul gul ก็คือสีเหลือง Brun brun ก็คือสีน้ำตาล Grå grå คือสีเทาค่ะเพื่อนๆขา อ้าวเราเรียนรู้สีไปแล้วคำศัพท์ต่อไปก็คือเกี่ยวกับขนาดนะขนาดถ้าเราจะไปซื้อเสื้อผ้านะก็คือขนาดนะก็หรือว่า storlek storlek ก็คือขนาดเนาะ Stor ก็คือใหญ่ Liten liten ก็คือเล็ก medium medium ก็คือ medium นั่นเองนะขนาดกลาง Extra stor ก็คือใหญ่มาก Passa passa เป็นคำกริยาที่แปลว่าพอดีหรือว่าเหมาะสมพอดีนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาตัวอย่างนะ Den här tröjan är för stor Den här tröjan är för stor คือโอ้ยเสื้อแขนยาวตัวนี้มันใหญ่เกินไป นี่เป็นคำพูดนะครับเพื่อนขาเนาะ เอาอันนี้มีบทสนทนา อันนี้คือไม่ต้องก็ได้นะครับเพื่อนๆขาเนาะเรามาดูนี่ดีกว่าเนาะ คุณรู้หรือไม่ดีกว่านะคุณรู้หรือไม่ว่าถ้าเราซื้อของเนี่ยที่สวีเดนเราสามารถไปคืนได้นั่นเองนะเขาเรียกว่า öppet köp นะคือร้านค้าส่วนใหญ่จะใจกว้างยอมให้ลูกค้าคืนหรือเปลี่ยนสินค้าได้นะเพื่อนขาแต่ทุกคนจะต้องมี kvitto นะ kvitto คือใบเสร็จนะเหมือนที่เราเรียนรู้คำศัพท์ไปนะครับเพื่อนขาเนาะแล้วเราดูว่ามันมีคำว่า öppet köp หรือเปล่านะอันนี้นะที่เนี้ยสีแดงๆเนี่ยถ้ามันมีแปลว่าเขาก็ คือให้เราเปลี่ยนหรือว่าคืนได้ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่คือมันก็แล้วแต่ว่าในใบเสร็จนั้นจะเขียนว่ายังไงนะครับเพื่อนๆขาเนาะแต่สินค้าบางอย่างคือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นั่นเองนะก่อนที่ถ้าสินค้าที่มีเขามีราคานู่นนั่นคือเขาอาจจะตอนที่เราต้องเก็บ ใบเสร็จไว้ให้ดีเผื่อสินค้าชำรุดหรือว่าสินค้าเสียนั่นคือเราสามารถไปที่ร้านแล้วก็บอกเขาได้นะครับเพื่อนๆขานะอันนี้คือมันก็แล้วแต่นะว่าเราจะคืนได้ภายใน7วันหรือว่า10วันมันก็แล้วแต่ว่าในแต่ละร้านค้ามันไม่เหมือนกันนะแต่ว่าที่สวีเดนคือมันสามารถที่จะคืนได้หรือว่าเปลี่ยนนะบางอย่างเขาก็ไม่ให้คืนเลยนะบางอย่างเขาก็ไม่ให้คืนเลยบางอย่างคือเขาก็แบบว่าให้ gift voucher นะฮะให้มาซื้อใหม่นั่นเองนะคือเปลี่ยนสินค้าไม่ได้นู่นนี่นั่นนะบางทีก็จะคืนเลยไม่ได้คือจะคืนแล้วเอาเงินมาแบบนี้คือบางร้านก็ไม่ได้นะคือเขาอยากจะให้ซื้อของใหม่นั่นเองก็แล้วแต่แต่ละร้านแล้วแต่แต่ละร้านมันก็ไม่เหมือนกันเราต้องดูเราต้องคุยก่อนนะครับเพื่อนๆขานี่ก็คือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆขา ไนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.